สวัสดีครับ นะพบกันในรายการสำนักอาจารย์โอและอาจารย์ทพยากรนะ ก็เข้ามากันได้นะ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
เปิดให้
อืม นะ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย นะเก้าสิบเก้าแชร์ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ เข้ามากันได้นะครับถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับนะ ถามได้นะครับนะเพียงคนละหนึ่งคำถามสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ ผมอาจารย์ท๊อปและอาจารย์โอก็มาแล้วนะ ช่วยกันกดแชร์ออกไปด้วยนะครับนะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เข้ามากันแล้วก็ช่วยกดแชร์นะครับแล้วก็นะ กดแชร์กดไลค์ให้กับทีมงานเราด้วยนะครับคนละหนึ่งแชร์ก็ไม่ว่ากันแล้วก็ขอดอกกุหลาบให้ด้วย นะ ถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับ นะเราจะมาดูดวงกันเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะ นะสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ สวัสดีทุกท่านนะในรายการนะครับในรอบนี้ของเราครับผมอาจารย์ท๊อปแล้วก็มีอาจารย์โอมาแล้วเหมือนเดิมนะ กดแชร์ออกไปนะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะเราจะมาดูดวงกันเพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภสวัสดีครับคุณขวัญ มาแล้วนะครับนะคุณขวัญ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกนะครับนะ <laughs> ฉายานะผมให้ฉายาไว้ขวัญ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก นะ มาครับนะ เราก็มาดูดวงกันเพียงคนละหนึ่งคำถามครับสำหรับในการของเราในรอบนี้ แล้วเราก็จะมาทำคนมีองค์องค์เทพเสริมดวงกันนะครับนะ คุณฝันอ๋อรอบนี้คุณฝันยี่สิบเอ็ดดอกนะครับนะมาแล้วนะครับนะ สวัสดีทุกท่าน นะ เข้ามากันได้นะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ ผมอาจารย์ท็อปและอาจารย์โอนะ ก็มาแล้วเหมือนเดิม
เข้ามากันแล้วก็ช่วยกดแชร์นะครับเรานะเราก็มา
ถามกันได้คนละหนึ่งคำถามนะครับนะเข้ามากันแล้วก็ถามกันได้นะ ไม่ใช่เข้ามาแล้วนิ่งเงียบนะครับ ผมก็งงกันแหละนะนั่งเข้ามาแล้วนิ่งเงียบไม่กล้าถามแปลกเนาะ ไอ้คนดูดวงเนี่ยไอ้คนที่ไม่ไอ้คนดูดวงยังไงก็นิสัยก็ยังดูดวงวันยังค่ำ โอ้ยผมมาดูดวงมาเป็นสิบปีแล้วเอาพูดตรงตรงๆนะ อาจารย์โอก็ทำรายการดูดวงมาด้วยกันเนี่ยแหละ ทำมานานเหมือนกันนะเราทำกันมานานนะครับมาเป็นสิบสิบปีตั้งแต่ไลฟ์สดรุ่นแรกอ่ะคนเข้ามาที เก้าพัน คนนี่เล่าให้ฟังนะถึงอดีต นะคนเข้ามานะ เก้าพัน กว่าคนผมงงอ่ะมีวันหนึ่งอ่ะประมาณช่วงประมาณบ่ายสองผมงงเลยอยู่ดีเข้ามาได้ไงเป็นพันคนเออ นะ อาจารย์โอนั่งอยู่แหละนะแต่ก็พูดตรงนะผมมาเป็นคนที่ active ตัวเองนะ ชอบ active ตัวเองให้ตัวเองแบบเหมือนกับว่าทำอะไรผลงานไปเรื่อยๆๆๆนะก็มีช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์มีรายการองค์เทพเสริมดวงคนมีองค์แล้วก็ดูดวงทั่วไปรายวัน เราก็ทำกันทุกวันนะครับ อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะ เอ่อผมกับอาจารย์โอเนี่ยทำรายการดูดวงกันมานานแสนนานแล้วนะ ถามว่าทำมานานแสนนานนี่หมายถึงอะไรทำกันมาเป็นสิบปีเริ่มตั้งแต่เมื่อหลายสิบปีก่อน
มาน่าจะไม่ถึงสิบปีครับ เพราะเราเพิ่งคบกันเนี่ยเดือนนี้จะสิบสองปี
อืม
น่าจะประมาณหกเจ็ดปี
นะแล้วเราทำทำช่องตัวเองมา
เพราะว่าเพราะว่าอาจารย์ท็อปทำงานของตัวเองอยู่ระยะหนึ่งเลย กว่าจะมาทำทำอันเนี้ย ออนไลน์ร่วมกันกับอาจารย์ท็อปอ่ะ มันเว้นช่วงมาไง
อืม
ประมาณหกเจ็ดปีนะ
อืม ก็ทำมาเป็นหมื่นหมื่นกว่าตอนน่ะนะในการดูดวงอ่ะเป็นหมื่นกว่าตอนน่ะ
อ่าใช่ใช่
คือมันมันทำมาเยอะ
หลายหมื่นด้วยเนาะ
อืม
เนาะน่าจะใกล้แสนละ
โดนแบบว่าโดนโดนอะไรโดนล้างทิ้งช่องล้างทิ้งไปก็เยอะนะ เข้ามากันนะครับนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
จริงๆเราไม่ได้คิดจะทำเป็นของตัวเองก่อนตั้งแต่แรกไง
อืม
มีคนชวน เสร็จแล้วก็เลิกทำกับเขาไป
แล้วเราก็มาจัดตั้งช่องตัวเองนะครับเพื่อมา ทำการดูดวงมามาดำเนินรายการกันเองนะ เข้ามานะครับนะแล้วถามได้นะครับคุณขวัญจะถามอะไรก็ถามได้นะครับนะ
ก็จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำเป็นของตัวเองสักสักอย่างนั่นแหละ
อืมอืม
มีคนทำให้เนี่ยแหละตอนแรกอะ จะบอกว่า เรื่อง YouTube นะ มีแต่คนทำให้ทั้งนั้นเลย
เอาเอาตรง
แต่ว่าแต่ว่าทุกวันนี้เรามาต่อยอดของเราเอง
เอาตรงๆเลยนะ เอ่อตอนแรกอะผมก็ไม่คิดว่าจะมีช่องของตัวเองหรอกแต่คิดว่าเราทำไปแล้วอะทำถึงจุดนี้แล้วเราต้องทำไปตลอดทำไปเรื่อยๆมันหยุดไม่ได้เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราเดินแล้วไง
อืม อืม
แล้วเราทำรายการแบบนี้มาตลอดไง
เอาตรงๆนะมีลูกศิษย์ทำช่องให้สามช่อง
อืม
ตรงๆนะ แล้วช่องสุดท้ายเนี่ยก็คือช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ Official นะคะ
อืม สวัสดีนะครับเข้ามากันได้ครับขอดอกกุหลาบนะครับนะ ขอดอกกุหลาบคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกนะหรือคนละดอกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับนะแล้วก็ถามเข้ามาได้ครับ พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับนะแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามเข้ามาครับนะ นะเข้ามากันได้ครับ นะ อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังอ่ะว่ากว่าผมจะทำรายการกว่าจะแบบบุกเบิกกันมาได้ขนาดเนี้ย ตั้งแต่ Facebook YouTube มา TikTok นะไหนส่งดอกกุหลาบมายัง ชื่ออะไร ภาษาอังกฤษ ฟังแล้วเข้าใจค่ะนะเพราะต้องสวดมนต์นะทำสมาธิเท่านั้นถึงจะเข้าใจใช่ถูกต้อง แปลว่าคุณดูในคลิปของผมผมพูดตรงๆเลยนะ ถ้าไม่สวดมนต์ไม่ทำสมาธิอ่ะหลายๆคน
มาสองคนแล้ว
หลายๆคนเนี่ย มาอะไรรู้ไหม หลายๆคนเนี่ยโทรมาถามผมอาจารย์ อาจารย์สูตรลับในการตรวจองค์ตรวจเทพเป็นยังไง
อ่ะรอคำตอบนะคะ
เออสูตรลับในการตรวจองค์ตรวจเทพเป็นยังไงโทรมาถามเลยนะผมบอกอะไรรู้ไหม ไปสวดมนต์กับนั่งสมาธิสิถ้าไม่ไปสวดมนต์กับนั่งสมาธิอ่ะมันทำไม่ได้ บางคนอ่ะโทรมาบอกเมื่อไหร่หนูจะสื่อกับองค์แม่นะนะอินตราเดียเลยนะมาแบบอินตราเดีย
เออ
นะเราทำทั้งหมดสามรายการนะครับ
อืม
นะเข้ามากันได้เอาถามเลยไก่
คุณไก่ค่ะ พรุ่งนี้จะได้ตังจากป่าไหม จากป่า
ป้า ป้าป๋าอะป๋า
เดี๋ยวก่อนนะ ป๋า จากป๋าไหมถ้าออกไปหาแกนะคะ
ได้ครับได้ตังค์จากเสียครับนะ เสีย
ใบไผ่พรุ่งนี้จะได้ตังจากชายแก่ๆสักสามพันไหมคะอาจารย์
อ่า ไม่น่าได้นะ ไพ่มันบอกไม่ได้นะ นะ อ่าชนะความขึ้นขี้เกียจได้คงดี ก็สวดมนต์สิว่างๆก็สวดมนต์เนี่ยผม
ชนะความขี้เกียจได้คงดีค่ะ
ชนะความขี้เกียจคืออะไรรู้ไหม ถึงเวลานั่งสวดมนต์ถึงเวลาภาวนาอะไรเงี้ยนะ แบบแบบที่ผมสวดประจำอ่ะผมนึกได้ผมก็สวดสมติชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสพยคาปรายันติพระมาจมหาเทวาชิราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมาอาอุณโมพุทธายา เวรเทโยเวริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรเทียพุทธสามานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรอะไรอาจารย์โอ
อืม อาจารย์ท็อปจะรวยกว่าโอหรือเปล่านะอนาคต
ไม่คือ
อาจารย์ท็อปสวดคาถาเงินล้านเยอะมากเลย
ทุก ไม่สวดทุกวันน่ะคือแบบว่านึกนึกปุ๊บสวดปั๊บนึกปุ๊บสวดปั๊บอย่างเงี้ยยังเป็นแบบคาถาอะไรนะแม่ชีบุญเรือนคาถาพระฉิมพลีหรือคาถาพระศิวลีนะ
เมื่อคืนสวดเยอะมากเลยอะก่อนจะนอน
สุข สุขภาพ ตอนนี้ครับ
สุขภาพตอนนี้ครับ หกเหรียญหกเหรียญนี่เอ้ยเจ็ดเหรียญนี่ละ
ยัง ยังแข็งแรงอยู่เจ็ดเหรียญนี่หมายถึงแข็งแรงเพราะว่าคนเนี้ยทำทำสวน ทำสวนนะแล้วทำได้ได้ดีด้วยมีเงินมีทองหมายถึงว่าสุขภาพยังแข็งแรงอยู่ครับนะอาจจะมีเวียนหัวนิดๆนะ เครียดมันอารมณ์มันออกเครียดเครียดนิดๆมันเหมือนพยายามหาความเป็นตัวของตัวเองอะนะ นะถ้าเอาพูดจริงแบบว่านึกปั๊บสวดปุ๊บนึกปั๊บสวดปุ๊บอะถ้าทำได้จะดีเพราะอะไรรู้ไหม นะชารีติชิมพารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมกำลังสวดเนี่ย
ใช่ครับอาจารย์
ใช่นึกสวดนึกได้สวดปั๊บผมว่าผมผมเป็นคนที่นึกนึกอะไรได้สวดปั๊บสวดปั๊บสวดปั๊บเพราะอะไรรู้ไหม ทำไมต้องเป็นอย่างนี้เพราะเวลาเวลาผมจะเล่าให้ฟังเลยนะ เขาบอกว่าคุณสวดมนต์มาตลอดทั้งชีวิตอ่ะ วันสุดท้ายที่คุณกำลังจะตายนั่นแหละคุณนึกอะไรได้มันจะไปอย่างนั้น ถ้าคุณนึกสวดมนต์ได้ตลอดเวลาภาพนั้นอยู่ในหัวตลอดเวลา สิ่งนั้นจะทำนะมาครับ
คุณเบียร์สามสิบสอง ในการเสริมดวงไหมครับ
ผมขอแนะนำนะถ้าใครจะถ้าใครต้องการเสริมดวงเสริมราศี ด้านความรักความเมตตามีสองแบบให้เลือก อินมหาเสน่ห์เมตตามหานิยม และ นะ ปู่เจ้าสมิงพรายนะติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้นะครับนะอย่างที่ผมบอกอ่ะทุกคนอยากจะได้สิ่งสิ่งนั้นทุกคนอยากจะได้สิ่งนี้นะ นะ นะนี่ครับนะ นะเนี่ยครับนะเนี่ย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 นะอินมหาเสน่ห์และปู่เจ้าสมิงพรายปู่เจ้าสมิงพรายหน้าตาเป็นเสือนะครับนะเสือนะปู่เจ้าสมิงพรายนี่เป็นเจ้าตำนานแห่งนิริตพระลอนะครับนะ นะรอบนี้เราก็จะมากันอยู่กันถึงทุ่มครึ่ง นะสองทุ่มครึ่ง นะถ้าบอกว่า
อ่าตอบให้เขาก่อนทะเลาะกับแฟนจะกลับมาดีกันไหมครับ
นะดูให้นะเจ้าว่าเจ้ากลับมาดีไหม มันเหมือนต้องแอบกลับมาดีกันน่ะบอกไม่ถูกอ่ะมันเหมือน
เป็นเป็นการแอบซ่อนหรือ
แอบซ่อนหรือคุยกันไปก่อน
ซ่อนรัก แต่แอบซ่อนซ้อนรัก
นี่ครับอินมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมสมานพลังล้าวคืนพลังรัก นะ
ค่ะอ่า
สอบถามมันเข้ามาได้ครับเช่าบูชาได้นะ
มี มีเยอะมีเยอะเลยมีเยอะเออ
นะ เออนะมีเยอะสบายครับตามสบายเลยครับไปสวดมนต์ครับ
เยอะจัง ตูนตูนย่างยี่สิบเอ็ดไปบนขอเปลี่ยนแหล่งฝึกงานไว้จะสำเร็จไหมคะ
ผมดูแค่ว่าถ้าคุณจะได้เปลี่ยนแหล่งฝึกงานไหมจะได้ไหมแค่นี้นะปัจจุบันนะ คุณถ้าคุณขอนะผู้หญิงจะช่วยถ้าเป็นถ้าเป็นผู้หญิงจะดีอะไรที่เป็นผู้หญิงอ่ะนะผมบอกแค่นี้นะ นะ ต้องขอฝ่ายแม่นะบอกแค่นี้นะ ผมบอกแค่นี้ ถ้าอยากให้บูชาถูกรางวัลที่หนึ่งคุณต้องไปสวดพระคาถาเงินล้าน อะไรอาจารย์โอ
ก็เครื่องนี้ไงทำทำรายการอะ
อืมอืมอืม
ว่าจะทำยังไง
ก็ไม่ต้องทำอะไรปล่อยวางไป ถ้าถามว่าบูชาแล้วจะถูกไหม สำหรับคุณผมคิดว่าคุณคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่นะ ผมก็พูดแค่เพียงว่าสวดปุ๊บนึกปั๊บนึกปั๊บสวดปุ๊บ ทำได้ไหมล่ะถ้าทำได้คุณก็ได้
คุณขวัญให้ดอกไม้อีกแล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับนะสำหรับดอกกุหลาบสิบอ่ายี่สิบกว่าดอกกุหลาบวันนี้นะครับนะนะยี่สิบดอกกุหลาบแบบนึกปั๊บสวดปุ๊บนึกปั๊บสวดปุ๊บขอบคุณคุณขวัญนะครับสามกุหลาบหนึ่งกุหลาบหนึ่งกุหลาบนะขอบคุณนะครับเปิดก็ให้มายี่สิบกว่าดอกละตอนนี้ก็น่าจะสามสิบกว่าดอกแล้วขอบคุณนะครับ
นี่นะคะคุณชื่อเทียนไขแสงอรุณค่ะ
อ๋อเขาไม่แชร์หรอกเขามาเขามา
บุญแพ้วาสนานะคะบอกว่าบูชารางวัลที่หนึ่งไหม
ถ้าอยากได้ถ้าอยากได้รางวัลที่หนึ่งขอกับท่านท้าวเวสสุวรรณมีนะครับมีแต่ว่าคุณจะบูชาหรือเปล่านั้นคงเป็นอีกเรื่องนึงมันขึ้นกับวาสนาของแต่ละคนแต่ว่าวาสนาของแต่ละคนนั้นน่ะ มันขึ้นกับว่าจะบูชาไหมผมบอกเลยนะท้าวเวสสุวรรณเนี่ย เคยมีปาฏิหาริย์ นะ ไปไปดูในหนุ่มคงกระพันดูเด็กใครที่บูชาท้าวเวสสุวรรณน่ะไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านถ้าบูชาถูกถูกถูกจุดจริงๆนะถ้าบูชาถูกจุดจริงๆเพราะว่าวาสนาเราเนี่ย <coughs> มันเป็นของคนที่มีวาสนาคนที่มีวาสนาคือคนที่เชื่อและเข้าใจ สำหรับคนที่ไม่สวดมนต์ไม่ไม่ได้บูชาไม่ได้อะไรเนี่ยเขาไม่เข้าใจหรอกเขาก็ถามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเขาด้วยความไม่รู้
คุณสาแชร์แล้วค่ะคุณสาแชร์แล้วค่ะสามสิบสี่งานคืนนี้จะได้เงินดีไหมคะจะปังหรือเปล่าคะ
อืม ก็ได้เงินดีอยู่นะ
ได้เงินค่ะ
ไพ่บอกว่าได้เงินดีอยู่นะ ถ้าถ้าคุณภาวนาคาถาเงินล้านเนี่ยแบบว่าแบบหลวงพ่ออะไรนะแบบนายประยงตั้งตรงจิตอ่ะคุณไปเปิดประวัติดูใน search ในเน็ตก็ได้นายประยงตั้งตรงจิตเริ่มจะชีวิตจากคนธรรมดาที่ไม่มีเงินเลยจนมามีอยู่ต้องเป็นพันพันล้านทุกวันเนี้ยนะ
อืม
นะสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรายันติพระมาจมหาเทวาธิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวุหเตโพธามาอาอุนะโมพุทธายาเวเรทิโยเวริโคนายัง
มาพุญโญมาลาโภภวันตุเม มิเตภาวติพุทธมาอุนะโมพุทธายะ วุรโคนายัง
เวเรหิงสาเวเรทัสสีเวเรทัสสาเวเรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเร
วิไรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวะโหม เพ่งเพ่งพาพาหาหาเรอเรอ
นะ ผมชอบปู่ฤาษีครับรักมากงั้นก็คุณก็มีวาสนากับปู่ฤาษีนะถามว่าเรามีไหม ปู่ฤาษี
นี่ค่ะ ปู่เจ้าสมิงพราย
อ่ะนะไหนดูซิ ชื่ออะไรชื่อ
แล้วมีปู่อะไรอีก
แนทยี่สิบเจ็ดเหรอ
คุณแนทยี่สิบเจ็ดการเงินจะเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะเดี๋ยวดูให้นะการเงินเป็นอย่างไรนะ นะขอหัวใจเก้าขอดาว เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ขอดาวบ้างนะคะ
ดอก
ใครเข้ามาขอดาวบ้างคะใน เฟซบุ๊ก นะ การเงินต้องขยันหนักเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
กว่าจะได้เงินแต่ได้นะคะ
อ่ะนะ
ได้ด้วยความยากลำบากแต่ได้
อาปู่ฤาษีว่ามา
นี่ไง
นี่ครับปู่ฤาษีครับมีให้บูชานะครับนะถือไม้เท้านะ โอมพระประโคนทัพมุนีเทวา
อันนี้นั่งสมาธิที่โอถือเนี่ย
อืม อ่านะโอมพระประโคนทัพมุนีเทวานโมพุทธายะทุติยัมปีพระประโคนทัพมุนีเทวานโมพุทธายะ
ใกล้ๆหน่อย
ตติยัมปีพระประโคนทัพมุนีเทวานโมพุทธายะนะปู่ฤาษีนะครับปู่ตาไฟองค์นี้ส่วนปู่ร้อยแปดองค์นี้ครับ นี่ครับนะสวยงามนะครับนะศักดิ์สิทธิ์ผมบอกได้เลยว่าคุณอยากเจริญรุ่งเรืองคุณก็ต้องมูกันถ้าคุณไม่มูมันก็ไม่เจริญรุ่งเรืองเอาลุง
รุ่งดวงสุขภาพค่ะ
ว่าไปตามหน้าไพ่นะครับคุณลุงนะนะ ดีครับยังแข็งแรงอยู่ครับ
โอ้ดี
นะยังแข็งแรงอยู่นะครับสำหรับคุณลุงนะเรื่องสุขภาพนะถ้า เหมือนเหมือนหลวงตามามีคนคนหนึ่งเป็นหนี้ยี่สิบล้านแล้วเขาเอาคาถาหลวงตามาเนี่ยไปสวดทั้งวันทั้งคืน
คุณขวัญมาอีกแล้วค่ะสามดอก
เออ นะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกนะครับฉายานะผม ผมให้นะฉายาคุณขวัญนะกุหลาบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกก็อย่างบอกว่าคาถาพระคาถามหาจักรพรรดินี่สวดยากไหมไม่ยากหรอกนะ
เอาคุณก้อยไม่ได้แชร์ให้นะคะปีนี้เราดูสามวันค่ะ
นะ ขอแชร์ครับ
เราดูสามวันนะ
นะ นะอย่างคาถามหาจักรพรรดินี่ง่ายนึกปั๊บสวดปุ๊บนึกปั๊บสวดปุ๊บนะโมพุทธายะพาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธาบูชาธัมมาบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิคุณเคยเห็นกากบาทกลางมือไหมผมจะให้ดู นี่ ผมจะให้ดูกากบาทกลางมือ นี่ กากบาทกลางมือของจริงครับ นี่คือกากบาทกลางมือของจริงครับ ที่คุณเห็นตามคลิปต่างๆที่คุณบอกว่ามีเทวดาคุ้มครองนี่คือกากบาทของจริงครับนะ เนี่ยนะเนี่ยเห็นไหมเส้นใหญ่ๆเลยขีดกลางกั้นแทงเลยระหว่างหัวใจเนี่ย นะเอาปากกามาเขียนก็ได้ให้เขาดู นะจะให้ดูจริงๆนะครับนะนี่คือเส้นกากบาทของจริงผมมีทั้งซ้ายขวาเลยอาจารย์โอขีดเลย
อาจารย์ทำไม่ต้องหรอกแค่แค่แตะพอแล้ว
นะ เนี่ยแตะให้ดูเนี่ยนะเนี่ยกากบาทของจริงนะเนี่ย
เข้าไปอีกเข้าไปอีก
เนี่ยคือเส้นกากบาทของจริงเนี่ยอันเนี้ย
เนี่ย เนี่ย
เส้นที่เขาบอกว่าเทพเทวดาผมมีหน้าที่ตรวจองค์ตรวจเทพให้คนด้วยเส้นเนี่ย เนี่ยเส้นเนี้ยมันกำหนดเนี่ย
เข้ามาอีกเข้ามาอีก
นะเส้นเนี้ยเป็นตัวกำหนด นะ
ตรงนี้ค่ะ
นะเส้นเนี้ยคือตัวกำหนดเนี่ยเรื่องจริงนะเพราะฉะนั้นไอ้ฝั่งนี้ถามว่ามีไหมเดี๋ยวให้ดูเลย ขีดให้ดูเลย เนี่ย แทงสองทีเลยนะเส้นเนี้ย นะถามว่าฟิ
เอาสีแดง
ถามว่าฝั่งนี้มีไหมมีเหมือนกันครับมีสองฝั่งเลยผมมีอ่ะ นะคนบอกว่าเอ๊ะทำไม
ให้ให้มันสุดๆเลยให้มันสุดเลย
อาจารย์
อืม
อาจารย์คนนี้ทำไมมีเซนส์นะอาจารย์คนนี้ทำไมดูดวงคนตรวจองค์ตรวจเทพคนผมจะให้ดูนะที่เขาว่ากันที่เขาว่ากันตามคลิปเออที่เขาว่ากันตามคลิปต่างๆนะ
มาให้โอทำ
ใช่ที่เขาว่ากันตามคลิปต่างๆดวงแรงเนี่ยก็หมายถึงว่าถูกกำหนดไว้ด้วยตัวนี้เลยนะ
ไม่ได้เอามานี้มา
นะถูกกำหนดไว้เลยตัวนี้เลยว่าให้มาดูดวงคนถูกกำหนดไว้แบบนี้เลยนะ นะมีผมมีอยู่สองเส้นสองเส้นใหญ่เลยนะสองเส้นใหญ่ นะ อ่านะเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็เนี่ยเนี่ย เนี่ยให้ดูเลยเนี่ยให้ดูเลยมีสองข้างเลยเนี่ย เนี่ยไปสองข้างเลยมีมีสองข้างเลยคนคนบอกว่าดูดวงคนเนี่ยคนคนดูดวงคนเนี่ยมันมีไหมมีครับกลางลายมือระหว่างเส้นสมองกับหัวใจ
อาจารย์โอ้ก็มีแต่มาซ้อนกัน
ใช่ของอาจารย์ท็อปเนี่ยมือข้างนี้ก็ซ้อนกันอยู่นะถามว่ามีไหมมีนะครับนะมีอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยงงเหมือนกันแหละนะ นะเขาว่ากันว่าเออคนพวกนี้ดวงแรงเขาว่ากันอย่างนี้ ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะไอ้เรื่องฝ่ามือเงี้ยแต่พอตอนหลังๆก็ได้ศึกษาดูจริงๆมันมันก็มีอยู่จริงนะครับนะ อย่างเวลาแบบว่าถามว่าการสวดมนต์เนี่ยมีพลังไหมมีจริงครับนะมีจริงๆนะครับนะการสวดมนต์การภาวนาการแผ่เมตตาเนี่ยมันมีอยู่จริงครับนะแล้วการสวดมนต์การภาวนาการแผ่เมตตาเนี่ยสำคัญกับตัวคนโดยตรงถามว่าเพราะอะไรเพราะเทวดาจะมีกำลังนะมีนั่นแหละ แต่จะชัดขนาดไหนนั้นสุดแล้วแต่วาสนานะเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นอย่างนี้เลย อย่างเงี้ยแหละเส้นมันมาอย่างนี้เลยจริงๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นนะเนี่ยกดกดกดไอ้นี่ ปากกาลงไปในเส้นเลยเนี่ยนะเส้นมันมาอย่างนี้จริงๆอ่านะอ่า
นะของโอก็มี อ่าทีละข้างแล้วกัน
มันจะอยู่ระหว่างสมองกับหัวใจเส้นเส้นหมอดูนะเส้นที่แบบว่าคนมีเซนส์มีอะไรเงี้ยมันจะขึ้นอย่างนั้นอยู่แล้วระหว่างสมองกับหัวใจมันเป็นของมันเลยนะ
นี่ค่ะ
อืมดวงดวงดวงชะตาถึงถึงต้องมานั่งดูดวงคนตอนแรกผมก็ไม่เชื่อเรื่องนี้นะแต่พอศึกษาไปนานๆนานๆถึงได้เข้าใจนะยังแบบนึกปั๊บสวดมนต์ปุ๊บนึกปั๊บสวดมนต์ปุ๊บผมเป็นนะผมเป็นอาการอย่างนี้นะตั้งแต่เด็กๆมาแล้วนึกปั๊บสวดนึกปั๊บสวดนึกปั๊บสวดเพราะอะไรรู้ไหมเหมือนเหมือนเหมือนกับไฟฟ้าช็อตอ่ะ
ก็ก็จำได้ว่าเรามีตั้งแต่เด็กแล้วนะ
มีตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะนะแล้วอยู่กับเรามาตลอดด้วยเส้นพวกเนี้ย
อืม
อืมนะ
แต่ว่าพอโตขึ้นเส้นมันจะซ้อนๆกันนะมันจะมีขึ้นมาเป็นเส้น double อ่ะ
ของผมนี่ก็
ของโออ่ะ
ของผมนี่กระโดดเลยมาเป็นเส้นเดียวเลยนะ
เออของอาจารย์เขาเป็นเดี่ยวแบบตัด
อืม
แค่สองเส้นเอง
อืม
ตัดกันเลยอะ
มาครับนะก็เข้ามาแล้วก็ถามได้เลย
คุณก้อยแชร์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราตอบให้นะคะสามวันนี้นะคะ
ใครใครจะเข้ามาก็มามาถามข้างหน้านี้ได้นะครับแล้วก็ แชร์ก่อนครับแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นตามด้วยอายุและตามด้วยคำถาม เราถามว่าคนที่มีเซนส์เนี่ยแล้วดูดวงให้คนได้นั่นน่ะ ถามว่าบางคนเนี่ยมีปู่ฤาษีผมจะเล่าให้ฟังนะส่วนใหญ่คนที่เป็นปู่ฤาษีนะ ตอนผมเป็นเด็กอ่ะเขาดูไพ่ยิปซีตอนนั้นอ่ะผมยังดูไพ่ยิปซีไม่ค่อยเก่งแต่ว่าผมเห็นเขาแล้วแหละเขาดูอยู่หน้ามหาวิทยาลัยสวนสุนันทาถามว่าตอนนั้นอ่ะผมเจอเป็นร่างแกเป็นร่างปู่ฤาษีตาไฟผมก็ถามแกว่าทำไมมามีลูกเอาตอนแก่แล้วบอกเออใช่มามีลูกเอาตอนอายุประมาณห้าสิบแล้วอ่ะโอ้โหผมงงเลยอ่ะแต่ลูกแกยังเล็กอยู่นะลูกแกไม่ได้สิบขวบแล้วล่ะ ผมก็ยังถามแกเลยว่า มาเจอทุกอย่างตอนเอาตอนแก่หมดเลยบอกงี้อายุมากแต่แกเก่งนะแกเก่งตอนแกปลุกเสกอะไรนะปลุกเสกอ่าปูตาไฟตอนแกปลุกเสกหุ่นไอ้นี่หุ่นพระฤาษีไอ้นี่อะไรนะ อามาไหนชื่ออะไรตันสี่ห้า
คุณต้นตั้นค่ะสี่สิบห้า
อ่ะ
สามีชื่อวิไลอ่ะ
เราดูสามวันนะ
สามีชื่อวิไลเขาตัดขาดเราจริงใช่ไหมเขาเงียบไม่ติดต่อมาหาหลายวันแล้ว
อ๋อเรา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 ไม่ดูเรื่องตัดขาดนะครับแต่เราดูว่าจะมีโอกาสติดต่อกลับมาไหมเราดูแค่นี้นะ
คือจะไม่ดูว่าใครเลิกกันขาดนะคะ ไม่จะไม่ดูคำถามนี้นะคะ
มีถามว่าดูมีโอกาสติดต่อกลับมาไหมดูดูแค่รายสามวันนะครับดูรายสามวันนะครับนะ ไปสวดมนต์ภาวนาครับสร้างบารมีให้ตัวเองหน่อยครับนะถ้าอยากให้เขากลับมาคือคุณต้องสร้างสร้างกรรมดีแล้วแผ่เมตตาให้เขาแล้วมันจะได้ดีกลับมาผมพูดแค่นี้นะ พูดแค่นี้นะเพราะไพ่มันเป็นไพ่แห่งการบำเพ็ญเพียรภาวนาคือเวลาคุณไปสวดมนต์อะไรเงี้ยคุณอุทิศบุญให้เขาด้วย มันมันจะไปเองมันมันมันถึงนะครับบุญเนี่ยในโลกวิญญาณมันเคลื่อนไปถึงกันหมดเลยนะ
อืม
นะบุญน่ะในโลกวิญญาณมันเคลื่อนไปถึงกันหมดนะ นะนชารีติฉิมพารีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพราพรังมามาโภคะมามามหาราโพมามาสัพเพชนาพหุชนาภวันตุเมเนี่ยนั่งสวดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆหรือว่าหรือว่าเป็นคาถาแบบอะไรนะปลดหนี้ยี่สิบล้านน่ะนะคาถามหาจักรพรรดินะ
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังเสวลีจมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ
นะ แล้วก็คาถาไอ้นี่ครับแม่แม่อ่าแล้วคาถาเงินล้านนะ สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยาคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหติพุทธมาอาอุณโมพุทธายาเวรเทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสเสเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสัสวาหงสมติชามิ
เพลงเพลง
พาพาหาหาเทเรแบบกำหนดจิตอย่างนี้ได้ทั้งวันทั้งวันแบบนึกปั๊บสวดปุ๊บนึกปั๊บสวดปุ๊บนึกปั๊บคิดปุ๊บนึกปั๊บทำได้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม อติตังตญาณหรือญาณหรือว่าเขาเรียกว่าพลังจิตเกิดจากการภาวนาเมื่อภาวนาจนจิตเข้าไปถึงจุดหนึ่งจุดหนึ่งคือจุดของเรียกว่าสัญญาสัญญาคือจำจำได้เนี่ย เวลาเราใกล้ตายเนี่ยนึกปั๊บไปปุ๊บนึกปั๊บเห็นปุ๊บนึกปั๊บเห็นปุ๊บนี่นี่คือผมสอนกรรมฐานแบบเบื้องต้นเลยนะคุณจำภาพพระพุทธเจ้าภาพใดภาพหนึ่งก็ได้ แล้วคุณสวดมนต์ไปเรื่อยๆคุณชอบบทไหนคุณเอาบทหนึ่งมหาจักรพรรดิเงินล้านแม่แม่ชีบุญเรือนถาพระชิมพลี คุณสวดแล้วคุณกำหนดจิตตรงเข้าไปเมื่อกำหนดจิตตรงเสร็จแล้วเนี่ยเวลา มันเหมือนไปเลยมาแล้วนะ บทที่สวดนี้
สองบทนี้สวดทุกวันที่สวดมนต์เลยค่ะ
นะมีเมตตามหานิยมนะครับ
คุณพอลลี่นะคะถามหรือยังคะ
ยัง นะอ๋อถามไปแล้ว
ยังยัง
ยังยังไม่ได้ถามนะสวัสดีนะครับนะทุกท่านผมถามว่าทำรายการนี้มานานยังนานแล้วเดี๋ยวผมจะออกจากรายการแล้วนะเหลือเวลาอีกสองนาที นะก็จะออกจากรายการแล้วเดี๋ยวโฆษณาก่อนโดยมีอาจารย์โอเป็นประธานเหมือนเดิมติดต่อดูดวงกับท่านประธานในชั้นสูงสุดได้ที่ท่านประธานสูงสุด
อืม
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีแจกใบเกียรติบัตรขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับนะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อปครับนะวชิระแก้วจินดาเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอาละ ก็หมดเวลาลงแล้วท่านอาจารย์โอกับผมก็จะไปรายการคนมีองค์กับองค์เทพเสริมดวงเดี๋ยวเราจะกลับมานะครับอีกสองนาที
กลับมาที่
นะ
TikTok นะคะ แล้วส่วน Facebook เนี่ยเราจะย้ายไปทำที่ YouTube นะคะ
เออ
ช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ Official ค่ะ
นะโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานเหมือนเดิมนะครับ
แล้วอาจารย์ท็อปค่ะ
อืม